ฟังเด้อซื้อผู้ขาซื้อว่าพญเงินทุกยากปากหมองเมียก็ซื้อว่ายายท้องตัวละเมียฟังแต่ซื้อเนี่ยเป็นตาหางตามีเป็นตาเบือดบ่อยากเนาะเมียเนาะแต่ว่าชื่อนั้นสำคัญจะไหนแม่นบ่ ตั้งแต่ซื้อบุญหลายก็ตายไปเมื่อก่อนนี่ตั้งแต่คนซื้อฉี่ไก่ไก่กับพ่อเหม็นก็ยังมันวานล่ะอันคอยนี่แล้วเกิดมาสมาทุกข์สมายากแต่สันดอกใหญ่พี่ก็อยู่บ้านเหนือเกียก็อยู่บ้านใต้หัวฉิงไข่อยู่บ้านเพิ่นเป็นขาดขาดเขินเขินเงินคำสิใจใส่หาใดก็บ่มีเห็นหยังก็มีแต่อยากตัวเมียลงรถมาพ่อบักมีหอยอยู่หันหอยฟากหัวไปหันข่อยก็คิดอยากอยู่ตัวแต่ว่าบ้านข่อยก็บ่มีดอกเพราะว่าเฮ็ดหยังมันก็บ่พอสิห่างสิมีสนอกใหญ่อยู่เฮียนเสหลังน้อยหลังเดียวเนี่ยล่ะอยู่นำกันกับยายท้อง20 ปี 30 ปีมาแล้วท่านเว้าเลี้ยงลูกเต้าเราก่อกับมีผู้ใดมาเกิดน้ำดอกเพราะว่ามันทุกข์มันยากวิญญาณดวงใดมันก็บ่อยากมาเกิดน้ำเนาะใหญ่เนาะท่านเว้าแล้วขั้นทุกข์ๆยากๆจังซี่สิเอื้อนใส่เพิ่นนั่นเบิ่งกันนะทุกๆยากๆมันคิดว่าจังไดสนอกว่าจังไดเนาะออกมาหนีบากนะแพนเชค
<laughs> มื้อนี้ได้เป็นแพนเค้กอีแม่เอ้า
มา เว้ากันจะค้ำนะเปียงนั่นยกไม้ขึ้นมาเว้ากันรุดเท่า
ป้าเฒ่าเจ้าสั่งมาเว้าดีเว้าม่วนแท้เฒ่า
ก็ธรรมดาแล้วก็เว้าดีเว้าม่วนแล้วเนาะคันด่าคนเขาก็ตีซั่นตัวเนาะ
อีแม่เพิ่นก็ได้ยิ้มได้หัวย้อนเนาะอันเฒ่าแม่นเจ้าจมอีหยังก็จะว่าเจ้าจนเจ้าทุกข์อีหยังก็ว่า
เอื้อนแนวใหม่นะต่อจะเอื้อนเฒ่าตัว
เอาก็อยู่นำกันก็เอิ้นเฒ่าเดี๋ยวจะถึงเอิ้นจังได
เอื้อนข่อยเฒ่ามันมีแต่บ่ทันแต่ตั้งนะโมไปเด้อนะ
เอามันต่างกันหม่องใดเอิ้นเฒ่าเอา
โอ้ยก็เอื้อนมัน
มันมีหม่องใด
เอื้อนม่วนกว่านี้ก็ได้หรือก็ว่าเฒ่าวันนี้เนาะ
เอา มันมีคำม่วนกว่านี้อยู่ติอันเฒ่ากับม่วนปานนั้นด้วย
พ่อสันตัวเนาะ
โอ้พ่อโอ้
เอื้อนพ่อซึ่งได้ไหมแม่
มันว่าพ่อนี่มันจะค่อยม่วน เอาว่าเป็นหยังสั่นพ่อ
บาดนี้อยู่น้ำกันได้เงี้ยน้ำกันมาหลายฝ่าหลายปี บาดนี้ลูกบ่เต้าเขาบ่ฮอนเนี่ยมันเจ้าคิดว่าจังไหนซะได้น่ะซุมื้อเนี่ย
เอาก็จักสิคิดอีหยังก็คอยอยู่ไปเฮาก็ยังอยู่นำกันมาหลายปีแล้วบ่ได้คิดอีหยังเลย
เจ้าเว้ากับข่อยเนี่ยเจ้าต้องระมัดระวังนะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ธรรมดานะโลกซุมื้อนี้มันโลกโซเชียล
เอาโลกอีหยัง
เจ้าอย่าเว้าผิดนะผลเพิ่นไทยเจ้าอยู่พุ่น
โอ้
บ่แม่นไทยตั้งแต่ช่องวัดโคเขตตารามเดี๋ยวเพิ่นฟากหัวเพิ่นก็ไทยจะไปเหลี่ยมแผลบๆเดี๋ยวเจ้าเห็นป่ะ
ลืมคิดพ่อ โอ้ ป้าที่แม่แสนสวยแล้วก็ทายอีก
ดีบ่ดีอาจจะไล่สดไปฮอดเมียงนอกเมียงหน้าผู้ใดก็เห็นเบิดเพราะฉะนั้นเขาต้องเคียม
โอ้บอกมาตกใจใช่ไหมยายอยู่ดีๆ
จะต้องเคียมไว้ได้เท่า
เอาต้องเคียมไหมมื้อนี้เนาะต้องเคียม
แม่น
โอ้เอาว่าเป็นหยังเฒ่าเอาจังซี่ข่อยถามเจ้าในบ้าน อันวังนึงนี่เจ้าว่าเจ้าทุกข์เจ้าจนเจ้าคือจมเขาคือทุกข์แต่จนมาแต่โดนแล้ว
เอา
ตั้งแต่กี้เจ้าคือบ่จมจักเทื่อ
ทุกแต่โดนกะหังวานล่ะค่อยก็มานอนคืดนอนตองอยู่เอยามเมื่อเช้าสักกะคืดสวยมาสักกะคืดอันพวกเขาสมาหางมีวึนวึนแต่สนอกก็สมารวยวึนวึนแต่อันเฮาหยังจะมาทุกข์วึนวึนแต่สนอก
เอาอันทุกข์กับทุกข์วุ่นๆคือกัน
เอาทุกข์วึนวึนจนวึนวึนด้วยกันล่ะเว้ย
เอามันคือบ่ยากจักเม็ดคันเจ้าทุกข์
ไม่หยัง
ไปหาหลวงพ่อใหญ่เฮา
หาหลวงพ่อใหญ่สาย
โอ้เนี่ยเพิ่นนั่งอยู่นี่เพิ่นเก่งคือหยังเดี๋ยวบอกเพิ่นแนวทางให้เฮา
แม่นบ่แม่นบ่แม่นบ่
แม่นดัวแม่นดัว ไปถามเพิ่นเบิงเพิ่นสิแนะแนวทางหามันมีทางรวย
อันหลวงพ่อกะซอยไผบ่ได้ดอกเท่าเอ้ยแต่หาลังเทียหลวงพ่อกะซอยเจ้าของบ่ได้ข้อยสิเว้าให้ฟังเด้อ
เออ
มันบ่มีผู้ใดตัดกรรมตัดเวรในกันได้ดอกมันบ่มีผู้ใดตัดเคราะห์ตัดเข็ญกันได้ดอกหลวงพ่อแล้วก็ซอยได้ทอแนวเราซอยได้แต่ว่าเลี้ยงกรรมเลี้ยงเวรนี่พระพุทธเจ้าเพิ่นก็จังได้ว่ากัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมแม่นบ่เท่า
โอ้กรรมไผกรรมมัน
ของไผของมันเกิดมาแล้วคันมันทุกข์มันยากก็จะได้ดิ้นได้รนได้สู้ซอยกันไปสัตว์ว่าเดี๋ยวนี้แนวข่อยอยากได้นะข่อยอยากได้กำลังใจจากเจ้าซั่นเด้
เอาอยากได้กำลังใจ
อยากฟังความคิดความอ่านเจ้าว่าเจ้าสิคิดว่างใดซั่นดอก
พ่อ มื้อใดน่ะแม่คือบ่เคยว่าพ่อจักเทื่อ คือบ่เคยด่าคือบ่เคยจ่ม ส่ำนี้กำลังใจมันบ่ทันได้พอติ
ไอ้เจ้าสะพ่อดูได้ถอยเห็นว่ากระได
เอาจากได้พ่อเนาะ
ก็เขินเนาะ
เขินติ
เอาซี่ซา
จ้า
เปิดจิตเปิดใจฟังเนี่ยมันคิดว่าจังได๋ทุกๆยากๆ
โอ้อยากรู้จักความในใจบาดเนี่ยอันว่าเวลาเฮาทุกข์มานี่ข่อยนี่ทุกข์ไปแล้วนี่ข่อยสิคิดจังได๋ข่อยสิเปิดเจ้าบ่ข่อยสิเบียเจ้านายบ่จังซี่
ก็อยากฟังเนี่ยแหละ
เอาจากความในใจ
แม่น
เอาบ่เป็นหยังคันซั่นฟังเอาเด้อข่อยสิเว้าความในใจให้ฟัง
เอาเว้าม่วนๆเฒ่าก็ที่นั่งฟังเจ้าเด้อเฒ่าเด้อ
จ้าฟังเด้อสิเปิดใจสาวแต่สู่ฟัง
ว่าโลดว่าโลด เพิ่นกำลังออกอากาศอยู่ว่าม่วนๆโลดว่าขึ้นให้มันได้งานเด้อบ่แม่นว่าให้เขาโทรมาขืนบ่เอาดิ อันนี้เขาม่วนเราโทรมาขืนข่อยอยากอายอยู่เด้อันว่าขึ้นแล้วมันเป็นแต่ได้งานต่อมันโอเคอยู่เด้ข่อยว่า
เอาม่วนม่วนม่วนมื้อเนี่ย
เคยเห็นบ่เขาไปจ้างหมอลำนั่นน่ะ
เอาสิได้เทศน์บ่เนี่ย
เขาไปจ้างหมอลำลำให้เมียฟังจากน้อยเนี่ยล่ะเขาลำแล้วเขาขอเข้าห้องน้ำเดี๋ยวออกทางหลังบ้านจะปางเหิง
อันแนวนั้นก็มีติ
โอ้ยจังตีไก่ติเนาะ
เอาฟังเด้อเฒ่าเด้อ
ว่าม่วนๆเด้อเฒ่าเด้อ
เออบ่เป็นหยังดอกพ่อสิว่ามันม่วนมื้อเนี่ย
บัดนี้ จังว่าฟังเด้อสร้าง ทุกขบาทสิรวยนาย ยกยังไก่ดอกไม้ดาดขันสิมาดกาสร้างราคาล้นดอกว่าไผ ไปผู้ไว้ตาสร้างสิยกยังขันลือเดินละเอิ้นว่างามเกินดินดอกของควรดอกเกินฟ้าเบิ่งกายะของแมวดูบ่ดูดีดูเด่นละไก่กันโพละเสียนสังขยายศเสียนประมาณล้านหมื่นกิโล เมียนสิคุยวัดโมบาแมวเลิศขันเกินดินไผได้ยินคงว่าควันดอกกองของของ มื้อนี้สองสัตว์เสือปริศนาพระเกี่ยวกูได้ถือมันขดหมู่หาบซากันในพี่น้องต้องแกงดอกเมืองแรง กำไฟได้สีของแท้ไปสิแปรเป็นของปลอมโปรดจงซ้อมดูไปหากเสียนเจอพ่อ กวีผมลืมประเดิมเพี้ยนดอกเขียนแตงเยี่ยงเสบทบาทเบืองดอกเสเสียนดอกบอนไม้ ในมือนี้พวกหมู่เจ้านับว่าโศกยิ่งหายโศกไหลยังจริงจังที่ได้ฟังนิทานทำเรื่องที่ดีเพียวัน มีสมบัติสำนวนมีคติอย่างสูงค่าเกินนิทานเรื่องอื่นๆฟังแล้วบ่รูปถือ มีแต่ได้แล้วก็ได้ กำไรลาน แม่นเหมือนแสนนั่นละเนาะสัตว์ ตอนนี้เพื่อมาเรื่องแน่เนียนเพื่อความแม่นกับความหมาย พอไทยเทนสวมหมดหน้าที่น้ำไปตามเรื่อง ใส่หมองเดียวก็ได้เด้อแม่ออกข้างบ่ได้ย่างดู สาธุจุดีมีแห้งเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้เด้อรวยแล้วให้รวยอีกเด้อ ฮอดสายเฒ่า เอาน้ำว่าพอต่างเอินนั่นล่ะคือซื้อข่อยผู้พมก่อยผู้พม กาวเอาเมีย มาแต่เปลี่ยนบ่าวอายุเศร้าเสียดหากะน้องกามบ่ละถอย บรรดาลูกก็น้อยบ่บังเกิดมามีบ่ว่าแต่บุตรตาหรือว่าทั้งบุตรีบ่เกิดมีโลกมาแล้ว หาเป็นเนื้อหาเป็นนาหาเป็นอยู่หาเป็นยาหาเป็นเสื้ออีกเป็นเผา สวดบ่มีน้ำเขา เพียงแต่คิดว่าอยากได้กับเพียงแค่รอกนึกฝัน อีกหนึ่งส่วนว่าเมียของข่อยนั้นมีน้ำเสือว่ายายทอง บ่จองห้องบ่จริงบ่เพียงดึงกึ่งกามอันวงน้ำกกเงาพงพันกว่าดอกโคตรงามบ่เคยขุดขึ้นมาดาและผีก็บ่ปล่อยกันงานสร้างเลี้ยงขยัน โอ้ยแต่ว่าทุกอย่างสะบันบ่มีมังคือซุ่มเขา เขาสิกินในบางวันได้เที่ยวขอน้ำไทยบ้าน จากว่าปานได้แล้วน้ำสกุลสิหอมหวย มีสัตว์สา หัว ควายตลอดสร้างและไม้คนเดินว่าเศรษฐี โยติกาไว้สำนีในหน้าที่ของคนจนสารพูนานาทาวาสนาบ่คือบ้าน โยติการลงไว้ตอนคนจนได้พำวาม จารสุภัทรผู้ที่ไขเทศนา อันละอันแล้ว สิเจียวจัน แม่นกันก่อน สิหอนคอม ให้ท่านเนียนนั่นละนอ สาธัง นอ โอ้ย อันนอ จับสำเนาเข้าสำนวนตอนนี้จะกล่าวถึงพ่อตาเงินเข้ามาได้เว้ากันกับยายทองเรียบร้อยแล้วเนาะอีพ่ออีแม่เนาะพอความทุกข์ความจนตาเงินก็เลยได้เอาตนเข้าไปหลบซ่อนบาดนี้สัตว์ท่าเอ้ยฟังคนถูกเว้าแล้วหันไปกล่าวทางคนรวยบวยกับขันจีคือกันเนบ่น้อยฟังตาลหันไปฟังทางด้านเศรษฐีคำผู้รวยมากยากกันคนละแบบเบื้องโสดนักเอื้องบ่เบาเศรษฐีคำบัญเสด็จกล่าวเว้าบอกเราจากขานพระอาจารย์มหาจวงโชติรับหน้าที่เป็นเศรษฐีต่อนิท่านยานมั่นเยินบัดนี้เดินตามสาวสาวบทก่อนออกอากาศไปฟังวาดเพิ่นสิเว้าตอนบรรภูเพิ่นมีขอนิมนต์ครับ